ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม ICU อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีการหลุดเจ้าตัวละคร UR ตัวใหม่ในสายต่อสู้อย่างเช่น มันคือเจ้ากระบองเหล็กนั่นเองนะครับ เป็นเจ้ากระบองเหล็ก UR ตัวใหม่นะครับ มันก็แทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยนะ ก็แค่ถอดถอดเสื้อออกอะครับ ถอดเสื้อคลุมออกไปเฉย ก็ใครสาวกกระบองเหล็กก็น่าน่าจะไม่ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าแบบ แต่มันแต่มันก็เกินไปมันก็เหมือนทัตสึมิกิรอบที่แล้วเลยอะ ทัตสึมิกิรอบแล้วก็มันก็แบบ ไม่ต่างอะไรแค่เปลี่ยนทรงผมอะทัตสึมิกิรอบแล้วก็เปลี่ยนทรงผมให้ตั้งขึ้นเฉยๆนะครับ แล้วก็เอาไอ้ฟุกุบุกิมาวางไว้หน้า แต่ไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กตัวนี้ก็จะมี ultimate เหมือนร่างแรกเลยครับ แบบตบตีสองตีสองตัวนะครับ เป็นสองแถวนะครับ เหมือนร่างแรกเลย เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ เป็นยังไงเลยครับ มันก็มีออร่าไฟไฟรอบตัวอยู่นะครับ ก็เปลี่ยนอะไรไม่มากนะครับ บางทีไอ้เจ้ากระบองเหล็กตัวใหม่เนี่ยอาจจะเป็นตัวแก้ทางซุยริวก็ได้ก็เป็นได้นะครับ ถ้าจะมีถ้าให้เอาเอาให้ดีก็คือให้มีตายเกิดแบบเจ้ากระบองเหล็ก ร่างสองก็ดีนะเอาแบบตายเกิดลุกขึ้นมาตีลุกขึ้นมาตีอย่างเงี้ย ไล่โจมตีครับนั่นก็ถือว่าดีนะครับ แต่มัน มันจะโจมตีแค่ครั้งเดียวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ หลุดมาแค่นี้ครับตอนนี้ ถ้ามีอะไรข่าวสารเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาบอกทุกทุกคนดูนะครับผม การที่ไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กหลุดมาตอนนี้น่าจะไม่ถ้าจะไม่มีไอ้ จีนอส UR นะครับไอ้ที่มันเคยหลุดมารอบก่อนนะครับ ที่เป็น สเกลพลังของ ulti อะไรของ จีนอส UR นะครับ แต่ตอนนี้ยังน่าจะไม่มาอาจจะเป็นตัวหน้าก็ได้ จีนอส UR นะครับ เดี๋ยวนั้นก็มีแต่ตัวฮีโร่เข้ามานะครับฮีโร่อย่างเยอะเลยครับ มาดู ultimate ไล่ ulti ของเจ้าตัวกระบองเหล็กนะครับแหลมเราจะไล่แบบนี้เลยครับ ถ้าเป็นมีอาวุธน่าจะไล่ทั้งทีมเลยนะครับ แทบแทบจะไม่แตกต่างจากเจ้ากระบองเหล็กร่างที่สองเลยนะครับ แค่ถอดไอ้ผ้าคลุมออกเองครับ ก็ถ้าใครแบบ อยากสุ่มก็สุ่มเลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นตัวไม่โกงเท่าไหร่ก็ไม่ต้องไม่ควรสุ่มนะ ถ้าแบบมาเหมือนเหมือนเจ้าหมาพ่อบ้านแมนที่เล่นได้แค่แป๊บเดียวนะก็ไม่เอานะ แบบโคตรกากเลยตอนอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นไอ ตัว support ก็ยังดีๆนะครับ ตัว support แบบช่วยทีมอะไร ลดไอกระดูกหักอย่างเงี้ยครับ ช่วยกัน ซุยริว UR อย่างงี้ แล้วก็จะผมจะพาไปดูไอ้ skill ของ skill ของ ulti ของแต่ละตัวของร่างหนึ่งถึงร่างที่สามเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ ทุกๆคน ตัวกระบองเหล็กร่างที่หนึ่งเลยนะครับ จะมีการถ้ามันได้ ulti ก็จะเพิ่มโล่ให้ตัวเองนะครับ นี่ก็กระหน่ำพิโรธนะครับ จะมีผ้าคลุมติดอยู่ข้างหลังนะครับ มีกระใส่เสื้ออยู่นะไอตัวนี้ ไอเจ้ากระบองเหล็กร่างแรกก็จะไม่มีตายเกิดนะครับ มันจะเป็นลูกฟื้นนะ มาถึงตาของเจ้ากระบองเหล็กร่างที่สองแล้วนะครับ แล้วกระบองเหล็กร่างที่สองก็จะมีไอการตายเกิดนะครับ เหมือนซอมบี้แมนกับไอเมลซากานะครับ มันจะแบบนอนฟุบลงนะครับ แล้วก็จะตื่นขึ้นมามันก็จะไล่ ulti ไปเลยครับ มันจะ ulti ไปหมุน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 ไปถ้าเป็นอาวุธสามดาวก็จะจะตีทั้งทีมเลยนะครับ แต่ผมไม่มีอาวุธสามดาวไงผมมีเป็นอาวุธสองดาวนะครับ เนี่ยครับเจ้ากระบองเหล็กก็จะลุกขึ้นมาอย่างไงแล้วเพิ่มเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ออกไปหมุนหนึ่งทีแล้วครับ แล้วก็เราก็กด ulti ไปพายุป่าเถื่อนนะครับ หมุนติ้ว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 ไม่ตาย แล้วก็หมุนเข้าอีก หมุนเข้าอีกตายเรียบร้อยครับ หมุนไปสามรอบนะ อันนี้เป็นการไล่ ulti นะครับ ไม่ตายอ่ะ มาดูของเจ้ากระบองเหล็กร่างที่สามกันนะครับ มันก็เป็นมีออร่าไฟรอบตัวนะครับ แล้วก็มันก็จะพุ่งลงมาแล้วก็ตีนะครับ ปุ๊บแปะแปะเหมือนตีเบสบอลนะครับ จะเหมือนตีสอง combo นะครับ เป็นตีสองหนึ่งแถวนะครับสองตัวนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็จัดได้นะครับ เพราะว่าใครสาวกกระบองเหล็กอย่างผมก็จัดเลยครับ แต่ผมจะจัดนะครับ ผมจะรอจัดไอ้กระบองเหล็กนี่นะผมไปเอาโบลอสละ <laughs> ผมจะเอากระบองเหล็กนี่เลยนะครับ <laughs> ผมไม่เอาโบลอสละ ก็เจ้ากระบองเหล็กตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไปมากนะครับ ก็เหมือนไอ้เจ้าฮัตสึมากิเลย ก็เหมือนไม่แตกต่างเลยครับฮัตสึมากิก็แค่เพิ่มให้ผมตั้งขึ้นแค่นั้นนะครับ จากร่างสองนะ ไอ้กระบองกระบองเหล็กก็คือถอดไอ้ผ้าคลุมจากไหล่ออกไปเฉยๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีข่าวสารอะไรผมมาใหม่ผมก็จะมาแจ้งนะครับ
Getting tell you.